ตำแหน่งแผ่นดินไหวและแนวภูเขาไฟบนโลกส่วนใหญ่เกิดอยู่ในแนวเดียวกันก็คือ ตรงบริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี โดยเฉพาะบริเวณแนวรอบมหาสมุทรแปซิฟิก หรือที่เรียกว่า แนววงรอบแปซิฟิก หรือวงแหวนไฟ Ring of Fire ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประเทศญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ บริเวณทิศตะวันตกของประเทศเม็กซิโก บราซิล และอาร์เจนตินา เมื่อแผ่นธรณีเคลื่อนที่จะทำให้รอยต่อระหว่างแผ่นธรณีเกิดการขยับตัวและเคลื่อนที่สามลักษณะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่แยกออกจากกันจะทำให้เกิดเทือกสันเขาใต้สมุทร แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน แผ่นธรณีที่มีความหนาแน่นมากกว่า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแผ่นที่มีอายุหินมากกว่า จะมุดตัวลงข้างใต้อีกแผ่นหนึ่งที่เรียกว่า เขตมุดตัว แผ่นธรณีเคลื่อนที่เฉือนกัน โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาต่างๆมากมาย ทำให้เราเกิดความสงสัยขึ้น เช่น ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นได้อย่างไร และคำถามอื่นอีกมากมาย อัลเฟรด เวเกเนอร์ ได้ทำการคิดค้นเครื่องมือสำรวจที่มีศักยภาพสูง จนพบหลักฐานทางธรณีวิทยาต่างๆ และนำมาใช้ตอบคำถามต่างๆได้ จึงได้ค้นพบทฤษฎีดังนี้ ทฤษฎีทวีปเลื่อน อัลเฟรด เวเกเนอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันได้สังเกตแผนที่โลก และพบว่าบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ และชายฝั่งด้านตะวันตกของทวีปแอฟริกาในปัจจุบันทั้งหมด ในอดีตเคยอยู่ติดกันเป็นผืนแผ่นดินขนาดใหญ่เพียงแผ่นเดียว อัลเฟรด เวเกเนอร์อธิบายว่า ในอดีตเมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีก่อน ทวีปต่างๆที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ เคยอยู่รวมกัน เรียกว่าพันเจีย ซึ่งในเวลาต่อมา พันเจียจึงค่อยๆแตกและเคลื่อนที่แยกออกจากกัน เนื่องจากการขยายตัวของเปลือกโลกมหาสมุทร ทฤษฎีการแผ่ขยายพื้นสมุทร การค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับอายุหินของพื้นมหาสมุทร ซึ่งเป็นที่มาของทฤษฎีการแผ่ขยายพื้นสมุทร แมกมาที่ประทุแทรกขึ้นมาบนเปลือกโลก เราเรียกว่าลาวา และเมื่อลาวามีอุณหภูมิลดลง จะเกิดการแข็งตัวเป็นหิน เปลือกโลกมหาสมุทรที่อยู่ใกล้แนวรอยแตกของเปลือกโลก จะมีลักษณะเป็นเทือกสันเขาใต้สมุทร มีลักษณะขรุขระและพอกพูนขึ้นมาเป็นแนวสันเขาทอดยาวอยู่ใต้มหาสมุทร ขนานกับแนวรอยแตกของแผ่นเปลือกโลก ทฤษฎีการแปรสัณฐานของแผ่นธรณี นักธรณีวิทยาได้รวมทฤษฎีทวีปเลื่อน และทฤษฎีการแผ่ขยายพื้นสมุทร เป็นทฤษฎีการแปรสัณฐานของแผ่นธรณี ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ และการเปลี่ยนแปลงลักษณะของแผ่นธรณี แมกมาภายในฐานธรณีภาคที่อยู่บริเวณใต้แนวรอยแตกของเปลือกโลก และรอบแกนโลก มีอุณหภูมิสูงมาก เมื่อแมกมาได้รับความร้อนจากภายในโลก แมกมาจะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งเรียกว่า วงจรการพาความร้อน เมื่อแมกมาได้รับความร้อนจากภายในโลกเพิ่มขึ้น ก็จะเกิดการอัดแน่น และดันตัวแทรกแนวรอยแตกของแผ่นเปลือกโลก หลังจากที่แมกมาไหลพุ่งขึ้นมาจากใต้ภูเขาไฟแล้ว แมกมาจะถูกเรียกว่า ลาวา ซึ่งเมื่อลาวาเกิดการแห้งตัวจะเกิดเป็นหินทั้งหมด หก ประเภท หินแกรนิต เป็นหินอัคนีแทรกซ้อนที่เย็นตัวลงภายในเปลือกโลกอย่างช้าๆ จึงมีเนื้อหยาบ ซึ่งประกอบด้วยผลึกขนาดใหญ่ของแร่สควอตซ์สีเทาใส แร่เฟลสปาร์สีขาวขุ่น และแร่ฮอร์นเบลนด์สีดำ หินแกรนิตมีความแข็งแรงมาก ชาวบ้านจึงนิยมใช้ทำครก เช่น ครกอ่างศิลา ภูเขาหินแกรนิตมักจะมีลักษณะเตี้ยและมียอดมน เนื่องจากเปลือกโลกซึ่งเคยอยู่ชั้นบนสึกกร่อนผุพังลง เผยให้เห็นแหล่งหินแกรนิตซึ่งอยู่เบื้องล่าง หินบะซอลต์ เป็นหินอัคนีผุเนื้อละเอียด เกิดจากการเย็นตัวของลาวา มีสีเข้ม เนื่องจากประกอบด้วยแร่ไพรอกซีนเป็นส่วนใหญ่ อาจมีแร่โอลิวีนปนมาด้วย เนื่องจากเกิดขึ้นจากแมกมาใต้เปลือกโลก หินบะซอลต์หลายแห่งในประเทศไทย เป็นแหล่งกำเนิดของอัญมณีและพลอยชนิดต่างๆ เนื่องจากแมกมาดันผลึกแร่ซึ่งอยู่ลึกใต้เปลือกโลกให้โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นผิว หินไรโอไลต์ เป็นหินอัคนีผุซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของลาวา มีเนื้อละเอียดซึ่งประกอบด้วยผลึกแร่ขนาดเล็ก มีแร่องค์ประกอบเหมือนกับหินแกรนิต แต่ทว่าผลึกเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ ส่วนมากจะมีสีชมพูและสีเหลือง หินแอนดีไซต์ เป็นหินอัคนีผุซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของลาวาในลักษณะเดียวกับหินไรโอไลต์ แต่มีองค์ประกอบของแมกนีเซียมและเหล็กมากกว่า จึงมีสีเขียวเข้ม หินพัมมิส เป็นหินแก้วภูเขาไฟชนิดหนึ่ง ซึ่งมีฟองก๊าซเล็กๆอยู่ในเนื้อมากมายจนโพรกคล้ายฟองน้ำ มีส่วนประกอบเหมือนหินไรโอไลต์ แต่เกิดขึ้นจากเถ้าภูเขาไฟ หรือ ไพโรคลาสติกโฟล ซึ่งมีน้ำหนักเบา ลอยน้ำได้ โดยชาวบ้านเรียกว่าหินส้ม ใช้ขัดถูภาชนะทำให้มีผิววาว หินออบซิเดียน เป็นหินแก้วภูเขาไฟซึ่งเย็นตัวเร็วมากจนผลึกมีขนาดเล็กมาก เนื้อหินมีลักษณะเหมือนแก้วสีดำ ประเภทของภูเขาไฟ ภูเขาไฟมีรูปร่างสัณฐานที่ต่างกัน เนื่องจากเกิดขึ้นจากแมกมาซึ่งมีแหล่งกำเนิดแตกต่างกัน และมีองค์ประกอบของแร่ที่แตกต่างกัน เราจึงจำแนกชนิดของภูเขาไฟตามลักษณะทางกายภาพได้สี่ประเภท หนึ่ง ที่ราบสูงลาวา Basalt Plateau เกิดจากแมกมาบะซอลต์แทรกตัวขึ้นมาตามรอยแตกของเปลือกโลก แล้วกลายเป็นลาวาไหลท่วมบนพื้นผิว ในลักษณะเช่นเดียวกับน้ำท่วม เมื่อลาวาเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นที่ราบสูงลาวาขนาดใหญ่ ประมาณ หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านตารางกิโลเมตร สอง ภูเขาไฟรูปโล่ Shield Volcano เกิดขึ้นจากแมกมาบะซอลต์ที่มีความหนืดสูง ไหลออกมาฟอร์มตัวเป็นที่ราบสูงลาวา แต่ความหนืดทำให้แมกมาก่อตัวเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ และอาจสูงได้ถึง เก้าพัน เมตร แต่มีความลาดชันเพียง หกถึงสิบสอง องศา สาม กรวยกรวดภูเขาไฟ Cinder Cone เป็นภูเขาไฟขนาดเล็กมาก สูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย เมตร มีความลาดชันปานกลาง เกิดจากการสะสมตัวของแก๊สร้อนในแมกมาที่ยกตัวขึ้นมา เมื่อมีความดันสูงเพียงพอ ก็จะระเบิดทำลายพื้นผิวโลกด้านบน จนเกิดเป็นปล่องภูเขาไฟ สี่ ภูเขาไฟกรวยสลับชั้น Composite Cone Volcano เป็นภูเขาไฟขนาดปานกลาง ที่มีรูปทรงสวยงาม เป็นรูปกรวยคว่ำ สูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ถึง สามพันห้าร้อย เมตร ซึ่งเรียงตัวอยู่บริเวณเขตมุดตัว หรือ Subduction Zone เกิดขึ้นจากแผ่นธรณีมหาสมุทรที่หลอมละลายเป็นแมกมา แล้วยกตัวขึ้นดันเปลือกโลกขึ้นมาเป็นแนวภูเขาไฟรูปโค้ง หรือ Volcanic Arc หลังจากที่ภูเขาไฟระเบิด มีฝุ่นเถ้าภูเขาไฟตกทับถมอยู่ใกล้บริเวณภูเขาไฟ เมื่อฝนตกหนัก อาจจะเกิดน้ำท่วมและโคลนถล่มตามมาจากฝุ่นและเถ้าภูเขาไฟเหล่านั้นได้ ภูเขาไฟระเบิด นอกจากจะสร้างความสูญเสียแล้ว เรายังได้รับประโยชน์จากภูเขาไฟระเบิดหลายอย่าง เช่น การนำเถ้าภูเขาไฟและตะกอนภูเขาไฟไปใช้ประโยชน์ในทางเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ดินที่เกิดจากการผุพังสลายตัวของหินภูเขาไฟ มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างมาก นอกจากนั้น ภูเขาไฟระเบิดในบางบริเวณยังเป็นตัวนำพาอัญมณีที่สำคัญขึ้นมาสู่ผิวโลก ส่วนใหญ่เราจึงพบอัญมณีในหินภูเขาไฟ เช่น หินบะซอลต์ที่จังหวัดจันทบุรีและกาญจนบุรี ซึ่งเป็นแหล่งอัญมณีที่มีค่า เช่น ทับทิม ไพลิน และพลอยล้ำค่าชนิดอื่นๆ อีกมากมาย